กลับสวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องนุกก็จะพามาชมกระเป๋าหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ทรงเคลลี่นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนาทีทองให้ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ น้องนุกนะคะ ก็วันนี้มีมาให้ชมหลายเฉดสีด้วยกันนะคะสำหรับขนาดและรายละเอียดเดี๋ยวนุกจะให้ที่ใบแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ และมีความสวยหรูหราดีไซน์เลิศมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะใช้งานนะคะใน everyday ได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมาก อันนี้เป็นสีที่มาใหม่วันนี้เลยนะคะ มาอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆ ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สูง เก้าจุดห้า นิ้ว ก้นกระเป๋ากว้าง สาม นิ้ว ราคาโปรโมชั่นจัดจำหน่ายอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับพร้อมโอนนะคะสำหรับเก็บปลายทางน้องนุกบวก หนึ่งร้อย บาทเป็น หกพันแปดร้อย บาทนะคะ และยังมีของแถมให้อีกน่ารักน่ารักเป็น gift voucher จากทางร้านนะคะ เป็นกระบอกไฟแช็กหนังงูแท้นะคะ ให้หนึ่งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ คุณลูกค้าขาเริ่มต้นให้รับชมที่สีแรกนะคะ ให้ชมความสวยงามแบบละเอียดนะคะ รอบใบ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือด้านหลังกระเป๋านะคะ รุ่นนี้ผลิตจากวัตถุดิบหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนบริเวณหนังท้องปล้อง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมีราคาต้นทุนในการผลิตสูงมากๆนะคะ เป็นเกรดพรีเมียม เกรดส่งนอกนะคะ และผลิตจากจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน confirm นะคะ นุกรับประกันว่าสินค้าของทางร้านนะคะ จำหน่ายคุณลูกค้าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ชมด้านในกัน สำหรับด้านในนะคะ ช่องอเนกประสงค์ ช่องซิปนะคะ pocket ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าองค์ประกอบเป็นหนังวัวแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เกรดพรีเมียมด้วย จุสัมภาระไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือพวงกุญแจ หรือกล่องใส่แว่นตานะคะ นี่ใส่ได้สะดวกสบายมากๆนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบฝาเปิดแบบนี้ และที่สำคัญชอบมากๆเลยตรงนี้ก็คือสายสะพายยาวนั่นเองนะคะ เป็นสายที่ปรับระดับได้ งานรุ่นนี้เป็นอะไหล่สีทองนะคะ สีที่น้องนุกถืออยู่นี้คือสีเขียวพาสเทลนะคะ มีใบเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลย น้องนุกมีจำนวน สีละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ มีบางสีที่ตุนมา สองสาม ใบนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงจังหวะที่ทางโรงงานเขาจะผลิตออกมาให้ตามที่มีสีมีหนังเลยนะคะอ่ะสีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆชื่นชอบนะคะ และสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ สามารถแคปภาพหน้าจอแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ราคาและรายละเอียดน้องนุก บอกแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือจะฟังซ้ำในรายละเอียดในกล่องข้อความเพจก็ได้ราคาเท่ากันนะคะ โอเคค่ะสำหรับสีต่อไป เขียวเข้ม สวยโดดเด่นมากๆคุณลูกค้าเป็นสีที่ขายดีตลอดเลยไม่ว่าจะมากี่ล็อตกี่ล็อตนะคะ ผลิตออกมาก็ขายดีมากๆนะคะ คุณลูกค้าดูลายหนังดูตารางของหนังจระเข้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สวยหรูหรามากๆนะคะ งานเย็บนะคะ การตัดเย็บหรือว่ารอยฝีเข็มนะคะ เรียบร้อยสวยงามมากๆนะคะ สมราคาแน่นอน บอกเลยว่าราคาเกินคุ้มนะคะ คุณลูกค้า ถ้าหากคุณลูกค้าไปเลือกช็อปในห้างแล้วหรือว่าเช็คราคานะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะ ชอบใบไหนที่ร้านน้องนุกก็สอบถามมาได้เลยนะคะ น้องนุกใจดีมากๆ แล้วก็ราคากันเองสุดๆเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับสีเขียวเข้มอาจจะไม่ได้เปิดด้านในให้ชมเนาะ เพราะว่าน้องจะโชว์ตัวอย่าง ด้านในของใบแรกนะคะ ต่อไปค่ะ สีเขียวก้านมะลิ ซึ่ง สีเนี้ย บอกเลยว่าขายดีมากๆ คุณลูกค้า ที่ร้านตอนนี้นะคะ มีสต็อกนะคะ ให้ประมาณสองใบด้วยกันนะคะ สวยมากๆสำหรับสีนี้ พี่ๆที่สนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้งานอะไหล่จะเป็นสีทองนะคะ คุณลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่สีทองทั้งหมดเลย และดูตารางหนังแต่ละใบไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะคะ นี่มาจากธรรมชาติ มาจากจระเข้นะคะ ที่เกิดจากการผสมพันธุ์และการเพาะเลี้ยงนะคะ มีที่มาที่ไปแน่นอน รับประกันได้ว่าพี่ๆได้สินค้าคุณภาพจากทางร้านน้องนุกแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อที่สีต่อไปต่อเลยนะคะ อนุญาตวางแถวนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะคุณลูกค้า หมุนให้ชม สรีระ ความสวยงาม ความเป๊ะ การวางตำแหน่งลายต่างๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป๊ะมากๆ สวยมากๆนะคะ ถือไปแล้วไม่ซ้ำใคร ถือไปแล้วไม่อายใครแน่นอน ราคาหลักพันแต่คุณภาพหลักแสนหลักล้านแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้สีม่วงน้องนุกจะมีสองโทนด้วยกันนะคะ ขออนุญาตหยิบอีกโทนหนึ่งมาเทียบให้นะคะ โทนอีกโทนนี้จะเป็นโทนสีม่วงพาสเทล ซึ่งเป็นโทนมาใหม่หรือบางท่านเรียกว่าสีม่วงเผือกก็ได้นะคะ สวยมากๆคุณลูกค้าเป็นคอลเลกชันใหม่จากทางร้านนะคะ มีใบเดียวด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆน้องนุกจะให้ชมงานใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายหนัง สีสัน บอกเลยว่าสีนี้คุณลูกค้าถือไปแล้วไม่ซ้ำใครและไม่เหมือนใครแน่นอน confirm นะคะ ถ้าชื่นชอบสีนี้มีแค่ใบเดียว น้องนุกไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะนะคะ ว่าทางโรงงานเขาจะมีหนังให้หรือไม่นะคะ หนังผลิตให้ไหมนะคะ มันเป็นช่วงจริงๆคุณลูกค้าอ่านต่อไปเลยนะคะ สีต่อไป สีต่อไปสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ ขออนุญาตวางด้านหลังนกแล้วกันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เต็มหมดนะคะ อ่ะ ต่อไปสีส้มค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบความโดดเด่นหรือเช็คแล้วว่าในตู้ ตอนนี้ไม่มีสีสันที่ฉูดฉาดสีสันที่สะดุดตาเลยนะคะ ลองเลือกใบนี้ไปไว้ถือเล่นๆสักใบไหมคะ สวยมากๆเลยสำหรับสีส้มนะคะ โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลร้อยเมตรพันลี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าชัดเจนแน่นอนนะคะ ถือไปแล้ว ไม่มีการว่าน้อยหน้าใคร ไม่มีว่าอายใครแน่นอนนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับ เค แอล นะคะ ราคาก็ถูกมากๆด้วยในช่วงนี้นะคะ พี่ๆต้องรีบซื้อเลย หลังจากน้องนุกลบลบคลิปนี้ทิ้งไปนะคะ ก็คือจะเป็นสัญญาณเตือนบอกว่าหมดโปรแล้วนะคะ เพราะว่าราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ น้องนุกให้เฉพาะคลิปนี้กับในไลฟ์สดเท่านั้นนะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็รีบทักมาได้เลยก่อนที่สินค้าจะหมดก่อนนะคะ บอกก่อนว่าสีส้มมีใบเดียวนะคะ ต่อไป โอ้โห สีนี้ก็ดูคลาสสิกหรูหรามากๆนะคะ ลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ให้ชมลาย ชมลวดลายนะคะ ชมดีไซน์ของกระเป๋าแต่ละใบ หูหิ้ว ด้านหลัง ด้านข้าง ก้นกระเป๋า ผลิตจากจระเข้ตัวเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าเนี่ย ตัวเดียวเลย ทั้งตัวเลยยกมาให้ทั้งตัวเลยนะคะ สวยมากๆ นี่เลยสีเทานะคะ ต่อไป สีกรม ซึ่งน้องนุ๊กมองว่าสีนี้ดูสวยแล้วก็ดูคลาสสิกมากๆ ตัวนี้นะคะ นานๆจะมาทีหนึ่งนะคะสำหรับสีกรมคุณลูกค้าดูงานนะคะ ดูความพิเศษความสวยงามของเขานะคะ รอบใบตารางเป๊ะปังมากนะคะ สวยหรูหรามากๆเลยสำหรับสีนี้ เห็นไหมคะ เด่นมากสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ วางอยู่ตรงไหน หิ้วสะพายนะคะ เด่นมากๆเลยนะคะ ต่อไป เอื้อมไกลนิดนึงนะคะ โอ้โห สีนี้สวยมาก น้องๆขออนุญาตวางกระเป๋าไว้ใกล้ๆน้องแถวนี้แล้วกันนะคะ สีนี้คือสีเบจโกนะคะ ซึ่งตระกูลเบจเนี่ยจะมีอยู่สองโทนด้วยกัน จะมีเบจโกแล้วก็เบจครีมนะคะ มีครีมเบจแล้วก็เบจโก ด้านล่างน้องนุกจะเป็นเบจโก ด้านบนจะเป็นสีครีม ซึ่งมีความสวยที่แตกต่างกันมากๆนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบนะคะ สีที่ค่อนข้างที่จะซอฟต์ๆนะคะ แนะนำสองโทนนี้เลยนะคะ สวยมากๆ คุณลูกค้าคะอ่ะ อันนี้ครีมวางไว้ก่อน ให้ชมเบจโกก่อนนะคะ งานของจริงสีจะสวยกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องสีอาจจะซีดไปนิดนึง แต่ของจริงรับรองว่าสีสวยมากๆเลยนะคะ โดดเด่นนะคะ ชัดเจน แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ที่ร้านนุกไม่มีนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีแต่หลักล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ มีหน้าร้านมีตัวตนอยู่จริงนะคะ คุณลูกค้าอยากจะมาเยี่ยมชมทางหน้าร้าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยมาได้เลยนะคะ ต่อไปสีที่แซ่บๆอีกสีหนึ่งชอบมาก จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ โทนนี้ นี่เลย ดูตารางดูปล้องนะคะคุณลูกค้า ใหญ่เวอร์วังมากแม่ หูหิ้วนะคะ อะไหล่สีทอง เด่นมากๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่ะ น้องนุกจะอยู่ตรงกลาง <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบสีนี้นะคะ รีบทักมาเลยสีแดงน้องก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ สวยมากนะคะ สีน้ำตาล น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลเข้มประมาณนี้เลยนะคะ หมุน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 นะคะ รอบใบให้ชม เลิศมากๆนะคะ และสีสุดท้ายนั่นก็คือสีดำนั่นเอง เรียบหรูดูดี ใช้งานง่ายแล้วก็ไปได้กับทุกชุดทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณลูกค้าจะแต่งชุดแบบไหนนะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่เรียกความมั่นใจให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะคะสำหรับสีดำสวยอมตะนะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปสีดำก็ยังคงความหรูหราอยู่นะคะสำหรับกระเป๋าหนังแท้นะคะ นี่เลย และสีสุดท้ายวันนี้ จริงๆใบนี้นะคะ มีคุณลูกค้า ซี เอฟ แล้วในไลฟ์สด แต่ว่าน้องนุกก็อยากเอามารีวิวให้ชมนะคะ อีกรอบหนึ่งในนี้นะคะ จริงๆมีคุณลูกค้ารับไปแล้วนะคะ สีนี้มาทีไรหมดไวตลอดนะคะ นั่นก็คือสีขาวมารยา ถ้าไปติดแบรนด์แล้วคุณลูกค้าขา บอกเลยว่าราคาหลักล้านนะคะ แต่อยู่กับน้องนุกนะคะ คุณภาพเกรดพรีเมียม หนังแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีที่มาที่ไปแน่นอน ราคาหลักพัน และราคาที่จัดจำหน่ายให้ถูกมากๆนะคะ ปกติจำหน่ายอยู่ใบละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับพร้อมโอนสำหรับเก็บปลายทาง หกพันแปดร้อย บาทนะคะ มีของแถมเป็นไฟแช็กให้และจัดส่งฟรีนะคะ คุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีไม่คิดค่าส่งไม่บวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ บวกเฉพาะค่าปลายทางสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกปลายทางนะคะ รุ่นนี้ไซส์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วสูง เก้าจุดห้า นิ้ว ก้นกระเป๋ากว้าง สาม นิ้ว ราคาโปรโมชั่น หกพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนนะคะ เก็บปลายทาง หกพันแปดร้อย ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ มีของแถม